สลามอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องโซเฟียมาแล้ว channel ค่ะ ว่ามาแล้วนะคะ รายงานตัวนะคะทุกคน ช่วงแรกของว่าคือช่วงเมาส์มอยนะคะ อันนี้เป็นทางการนิดนึงแล้วกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ คือขอแสดงความเสียใจนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนราธิวาสหรือว่าที่มูโนะเนาะ ก็คือว่าเหตุเกิดในส่วนของที่เรียกว่าเป็นโกดังพลุระเบิดใช่ไหมคะทำให้พี่น้องทางภาคใต้นะคือเกิดความเสียหายในส่วนของบ้านเรือนด้วยสูญเสียครอบครัวต่างๆด้วยนะคะ ตอนนี้ค่ะธนาคารอิสลามก็ได้เปิดรับบริจาคช่วยเหลือนะคะ ส่วนของร่วมบริจาคฟื้นฟูซ่อมแซมซ่อมมานะคะ ก็คือที่อาศัยให้กับพี่น้องมูโนะของเรานะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวว่าจะระบุในส่วนของเลขที่บัญชีแล้วก็ชื่อบัญชีให้นะคะ ก็คือเตือนใต้คลิปนะคะประมาณนี้ เลขที่บัญชีนะคะก็คือของ iBank นะคะเป็น 034-109 นะคะ 640-7 อีกรอบหนึ่งนะคะ 034-1-09640-7 ชื่อบัญชีเป็น SHEIKHUL นะคะ แล้วก็เว้นวรรคอิสลามก็คือ ISLAM นะคะเดี๋ยวว่าจะแปะไว้นะคะตรงนี้ด้วยนะคะ คือฟื้นฟูช่วยพี่น้องของเราด้วยนะคะทุกคนค่ะ ก็มาถึงช่วงของวาอีกครั้งแล้วแต่ช่วงรีวิวค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าอันนี้คือเปลี่ยนโหมดนิดนึงนะ ไม่ได้รีวิวพวกครีมหรือว่าอะไรยังไงอันนี้เป็นแบบของทานเล่นของกินนะคะ เคยมีคลิปหนึ่งที่วารีวิวพวกแบบเป็นซองเดอร์อ่ะโอเคบอกเลยกันเป็น ของซองเดอร์นะคะ แต่ว่าอันนั้นจะเป็นส่วนของเป็นรสงาใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้คือเป็น cereal bar นะเป็นธัญพืช 15 ชนิดของซองเดอร์นะคะ คือแบบวาลองกินหรือทานแล้วคือแบบอร่อยแบบมีประโยชน์ทุกคนเพื่อสุขภาพอ่ะโชว์กันเลย นั่นก็ได้แกเอาเป็นซองใหญ่ก่อนนะชะดา นี่กินจริงทุกคนคือแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นของซองเดอร์นะ เป็นเกรนนี่นะคะธัญพืชโฮลเกรนผสมผลไม้รวม 15 ชนิด นี่ เป็นส่วนของ cereal bar นะคะ ในซองแบบนี้ค่ะจะบรรจุนะคะประมาณ 5 อันนะ แบบนี้ แบบนี้เลยทุกคน บรรจุประมาณ 5 อันนะคะ นี่ ก็คือเมื่อเช้าวาทานแบบคือทานมาหลายวันแล้วอ่ะ อันนี้คือแบบกินแล้วเมื่อเช้าเรียบร้อยนะคะ อันนี้เลยอันสุดท้ายแล้วค่ะ นี่จะบอกว่า cereal bar ตัวนี้นะคะ ก็คือว่าทำจากธัญพืชนะคะ ก็คือแบบรวมผลไม้รวมมันคือ 15 ชนิดเลยทุกคนก็คือเป็นส่วนของ cereal bar ธัญพืชนะคะ หวานน้อยนะคะ แล้วเราจะเป็นการอบเราจะไม่ทอดนะคะ แคลอรี่ต่ำนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ คือปริมาณแคลอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลแคลอรี่เองนะคะ ต่ออันนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ พกสะดวกพกง่ายทานทุกที่ทุกเวลานะคะรถติดใส่รถไว้กินบนรถก็ได้ทุกคนมีประโยชน์แล้วก็ไม่อ้วนนะทุกคนแล้วก็ไฟเบอร์สูงด้วยนะคะ ตัวนี้ด้วยนะคะ มีแบบผสมหลายอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างก่อนนะคะ ทุกคนอย่างเช่นก็บอกว่าเป็นเกล็ดธัญพืช มีถั่วเหลือง ถั่วเขียว ข้าวกล้อง ลูกเดือย ถั่วดำ ข้าวฟาง ลูกเกดนะคะมะเขือเทศ ลูกเกดอบแห้งนะคะเมล็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็เป็นกล้วยน้ำว้าเมล็ดฟักทองงาขาวข้าวกล้องข้าวสาลีข้าวโพดคือเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ประโยชน์เต็มๆเพื่อสุขภาพนะคะนี่คือแคลอรี่น้อยมากเลยแล้วก็บอกว่าอิ่มท้องอยู่นานนะทุกคนคือแบบชั่วโมงเร่งด่วน ทานกับพวกเครื่องดื่มต่างๆคือแบบฟินคือเข้าขาได้เลยทุกคนนะคะอันนี้คืออร่อยมากแล้วแบบทานแล้วแล้วแบบโอ๊ยมันอร่อยอะไรอย่างงี้แล้วแบบมันอิ่มจริงอะคืออันนึงก็แบบ รู้สึกกินแล้วแบบมันก็อยู่ท้องดีเหมือนกันประมาณนี้ทานได้ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กกินได้นะทุกคนทานได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยแคลอรี่ต่ำด้วยที่บอกไปนะคะตัวนี้อิ่มท้องอยู่ได้นานแล้วก็จะบอกว่า ตัวนี้นะคะพี่น้องมุสลิมไม่ต้องกลัวนะทานได้เพราะเขามีอะไรนี่เครื่องหมายฮาลาลนะคะแล้วก็สูตรเจด้วยนะคะแล้วก็มีพวกเครื่องหมายโอท็อปต่างๆนะคะอย.รับรองแน่นปึกเลยของซองเดอร์นะคะแล้วก็สามารถสั่งซื้อตาม Facebook ของเขาแล้วก็ไลน์ของซองเดอร์ได้เลยนะคะอันนี้คือแบบอร่อยจริงเราก็เลยต้องบอกนะคะโอเคแคลอรี่ต่ำด้วยแต่ว่า ประทานโทษคนที่แพ้พวกกลูเตนนะคะในพวกเขาเรียกว่าอะไร กลูเตนนะคะในแป้งค่ะจากข้าวสาลีเนาะแล้วก็พวกคนที่แพ้ถั่วเหลืองแพ้งาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นะระวังนะคะคืออาจจะงดทานนะประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครทานได้คือควรทานแล้วก็บอกว่าอันนี้คือมันไม่มีไขมันทรานส์นะคะเป็นศูนย์แฟตเลยอะแล้วก็ทำจากออร์แกนิกจริงๆนะคะแบบอร่อยไม่ทอดคือใช้กันอบอย่างเดียวนะคะตัวนี้คือ70แคลโอเคทุกคนเดี๋ยวว่าจะให้ดูนะคะคือแบบกินจริงๆทุกคนดูดิเนี่ยอันนี้แบบกินมาหลายวันละอันนี้มันมี5อันใช่ป่ะว่ากินวันละอันนะ <laughs> และอันเนี้ยอันที่4หมดไปแล้วเมื่อเช้า <laughs> โอเคเดี๋ยวกินอีกอันนึงกินให้ดูนะคะทุกคนนี่อย่างนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวแกะก่อน ชะดา ยัง <laughs> แป๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนมันต้องแกะ <gasps> นี่มันอร่อยมากๆเลยนี่ให้ดูโชว์ก่อนโชว์ ทาดานี่เป็นไง ธัญพืชทั้งนั้นแหละทุกคนนี่อ่ะ พริกนี่เห็นปะลูกกงลูกเกดเมล็ดฟักทองข้าวกงข้าวกล้องไปแบบ น่ากินมากนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวว่าจะทานให้ดูเลยนี่อ่ะแกะอันนี้นี่ เห็นปะ น่ากินนะแบบอร่อยฟินและแบบอิ่มท้องไม่นานคือไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะพกสะดวกทุกที่ใส่กระเป๋าใส่เป้ไปนู่นที่ไหนก็คือพกได้มันอันแบบอันเท่านี้มันแบบเป็นแบบ bar cereal bar คือพกง่ายมากนะคะแล้วก็แบบอิ่มท้องอยู่นานไฟเบอร์สูงด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวว่าจะให้ดูนะอ่ะ ให้ ทุกคน อร่อยมาก ขอโทษนะคะ เคี้ยวอยู่ บอกว่า มันจะมีความหอมของธัญพืชนะแล้วก็แบบกรอบ ไม่มันเขาอบแทนทอด ดีมาก เยี่ยม very good อยากจะให้แบบทุกคนซื้อมาลองทานกันนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีคือทานได้หมดนะคนในครอบครัว เพื่อสุขภาพนะคะ ร่างกายของเรานะคะทุกคน โอเค แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า ว่าจะมีอะไรมารีวิวหรือว่าบอกนะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะคะ มาแน่ๆนะคะ แต่มาช้านิดนึงทุกอาทิตย์แหละทุกคน <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีกุมค่ะ สวัสดีค่ะ เกรนนี่ซองเดอร์